กับดักรักเล่ พรำพากลับเข้าไปในสำนักพิมพ์เพื่อเก็บของกลับบ้าน หลายคนทยอยกันออกจากสำนักพิมพ์เพราะเลยเวลาเลิกงานไปแล้วกว่าครึ่งชั่วโมง วันนี้เธออารมณ์ดีเป็นพิเศษ เห็นอะไรก็ดูสดใสไปซะหมด แม้กระทั่งเห็นหน้าของน้ำเพชรที่เดินมาถึงโต๊ะทำงานเมื่อเธอกำลังเก็บของเสร็จ ก็ยังไม่ได้ทำให้เธออารมณ์เสียไปเลยแม้แต่น้อย ตรงข้ามกลับทำให้เธอยิ่งมีความสุขเพิ่มขึ้นไปอีก ยังไม่กลับเหรอจ๊ะน้ำเพชร ยังค่ะ กลับมาเอางานกลับไปอ่าน น้ำเพชรตอบ ยิ่งรู้ถึงสาเหตุที่ทำให้อีกฝ่ายอารมณ์ดีก็ยิ่งเจ็บใจ แต่อย่างไรเธอก็ยังต้องหาทางขัดขวางพรรำพาให้ได้ ไม่ปล่อยให้ศัตรูคว้าผลงานไปครองคนเดียวแน่ๆ และเมื่อไหร่ที่งานสำเร็จสิ่งดีๆก็จะตามมา เงิน งาน เที่ยวเกาหลี และตัวของผู้ชนะ เธอรู้ว่าเขากำลังหลงเสน่ห์เธอ อ่ะ พี่ให้ พรพายื่นขนมที่แวะซื้อก่อนมาถึงสำนักพิมพ์ให้กับน้ำเพชร แล้วเดินทำเพลงออกไปอย่างอารมณ์ดี ไม่ทันเห็นสายตามุ่งร้ายของน้ำเพชรที่มองและพึมพำตามหลัง ลำพองไปเถอะ แล้วเดี๋ยวจะลำพองไม่ออก น้ำเพชรกดโทรศัพท์ถึงใครคนหนึ่ง ครูสั้นๆปลายสายจึงกดรับ มันออกไปละ เตรียมตัวได้ หลังวางสายน้ำเพชรก็กดโทรศัพท์ถึงชายคนรัก บอกให้เขารีบมารับเธอเพราะเลยเวลางานมามากแล้ว จากนั้นจึงเป็นฝ่ายฮัมเพลงออกไปนอกบริษัทบ้าง รอคอยข่าวดีจากคนของเธอที่ได้มาโดยบังเอิญ ตอนแรกเธอตั้งใจว่าจะขอร้องให้ปานธรช่วย แต่บังเอิญที่น้องชายของเธอโทรเข้ามาขอยืมเงินพอดี ด้วยเงินที่มากกว่าจำนวนเงินที่น้องชายขอยืมถึงเท่าตัว ทำให้น้องชายของเธอตะครุบงานนี้ไม่ยาก งานง่ายรายได้งาม ไม่กี่นาทีก็ได้เงินแล้ว ตอนนี้เธอก็แค่รอเวลา พอรำพาขับรถออกจากสำนักพิมพ์แล้วเลี้ยวเข้าซอยเล็กๆ ซอยหนึ่ง เพื่อตัดออกไปสู่ถนนเส้นหลัก ทางค่อนข้างเปลี่ยว และมีบ้านคนอยู่ห่างกันไปหลายเมตร ตรงที่ไม่มีบ้านคนก็มีหญ้าขึ้นรกตาแซมด้วยต้นกล้วย แต่ก็เป็นทางที่พนักงานของสยามไทยมักผ่านไปมาเนื่องจากเป็นทางลัดและรถไม่ติด หญิงสาวมองจ้องไปยังเบื้องหน้าอย่างไม่แน่ใจ เมื่อมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งล้มเคเก้อยู่กลางถนนขวางทางอยู่ จึงได้จอดรถ เนื่องจากเจ้าของรถนอนร้องโอดโอยอยู่ข้างๆตัวรถ เธอจึงรีบดับเครื่องและเตรียมเปิดประตู ทว่าใจหนึ่งฉุกคิดได้ว่า อาจจะเป็นแผนลวงของคนร้ายที่เคยได้ยินในข่าวอยู่บ่อยๆ เอาไงดี หญิงสาวพึมพำกับตัวเอง แต่หูก็ยังแว่วเสียงโอดโอยของคนเจ็บ ดังทะลุกระจกเข้ามา มองไปด้านหลังก็ไม่เห็นจะมีรถใครผ่านมา และหากไม่ลงไปดูเธอก็คงผ่านไปไม่ได้อยู่ดี โอ๊ยช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงนั้นยังดังครางมาอย่างน่าสงสาร ทำให้คนขี้ใจอ่อนอย่างพรำพาอดรนทนไม่ไหว ตัดสินใจเปิดประตูรถลงไป แต่ก็ยังรีรออยู่แถวๆรถของตัวเอง เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะคุณ เจ็บครับขาผมโดนรถทับไม่รู้หักหรือเปล่า เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นเงยหน้าขึ้นมาตอบ มือกุมไปที่ท่อนขาของตัวเองที่มีเลือดสีแดงซึมทะลุผ่านขากางเกงออกมา ตายจริง เดี๋ยวฉันรีบโทรรถพยาบาลให้นะคะ หญิงสาวบอกแล้วควานหาโทรศัพท์มือถือในกระเป๋าก้มลงกดหมายเลขจึงไม่ทันเห็นว่าชายคนเจ็บค่อยๆลุกจากพื้นถนนมาไกลแล้วคว้าโทรศัพท์มือถือจากมือเธอไปยังไม่ทันที่พรรัมภาจะโวยวายก็ถูกผลักสุดแรงจนล้มสะโพกกระแทกกับพื้นถนนชายคนเจ็บวิ่งไปคว้ามอเตอร์ไซค์ขึ้นจูงแล้ววิ่งออกไปไกลก่อนสตาร์ท หยุดนะ หญิงสาวร้องขึ้นแล้ววิ่งตามแต่ไม่ทันจึงกลับมาขึ้นรถแล้วขับตามหลังมันไปแต่มอเตอร์ไซค์คันเล็กซอกแซกไปได้ไวกว่าสุดท้ายเธอก็คลาดจากรถคันนั้นจนได้ โถ่เว้ย พอรำพาสบถอย่างเจ็บใจเธอไม่น่าใจอ่อนสงสารให้พวกโจรเลยทั้งที่มีข่าวเตือนให้ได้ยินบ่อยๆแต่เธอกลับตกเป็นเหยื่อของพวกมันซะเองโทรศัพท์เครื่องละเป็นหมื่นกว่าจะเก็บเงินซื้อได้จะว่าไปเรื่องโทรศัพท์ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ข้อมูลในเครื่องมากมายก็พลอยหายไปด้วย หญิงสาวทุบมือไปบนตำแหน่งแตรทำให้เสียงแตรดังขึ้นซ้อนกันหลายครั้งก่อนจะฟุบหน้าลงกับพวงมาลัยรถด้วยความหงุดหงิดและเสียดายข้อมูลหลายอย่างทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวที่ลงไว้ในมือถือและเสียงแตรรถดังติดกันหลายๆครั้งทำให้คนที่ขับรถสวนเข้ามาต้องชะลอรถแล้วเลื่อนกระจกรถมาเมียงมองก่อนตะโกนถาม เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณ เสียงนั้นทำให้พรภาเงยหน้าขึ้นจากพวงมาลัยเลื่อนกระจกลงเพื่อจะตอบผู้หวังดีว่าเธอไม่เป็นอะไรแล้วก็ต้องตกใจที่เห็นว่าเป็นใคร ปานธร พี่เองเหรอนึกว่าใครเป็นอะไรหรือเปล่าเห็นบีบแตรดังลั่น เขาถามขึ้นกว่าสายตามองไปรอบๆก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้น เปล่า พอรำพาบอกห้วนๆแม้หัวใจจะเต้นโครมครามที่ได้พบกับอดีตคนรักอีกครั้งหลังปะทะคารมกันพอหอมปากหอมคอเมื่อเช้านี้ ถ้าอย่างนั้นเราต้องขอตัวก่อนนะเพชรรออยู่ ปานธรบอกแล้วเลื่อนกระจกรถขึ้นเตรียมจะออกรถแต่เมื่อเห็นหญิงสาวยังนิ่งค้างอยู่อย่างนั้นจึงตัดสินใจเปิดประตูลงไปหาทำให้หญิงสาวยิ่งขมวดคิ้ว มีอะไรอีกเหรอ เราน่ะไม่มีอะไรหรอกแต่เป็นห่วงแน่ใจนะว่าไม่เป็นอะไร เป็นห่วงฉันด้วยเหรอ พอรำพาเผลอทำซุ้มเสียงน้อยใจออกไปจนทำให้ปานธรมุ่นคิ้วแสงสว่างภายนอกรถกระทบกับดวงตาคู่นั้น แม้จะมีแว่นสายตาบดบังก็ยังเห็นม่านน้ำตาพร่าพราวทว่าเจ้าตัวบีบให้มันย้อนกลับลงไปใหม่อย่างรวดเร็วแล้วฝืนเชิดหน้าขึ้น พีท ชายหนุ่มกลืนน้ำลายไม่อยากเชื่อว่าเวลาผ่านมานานขนาดนี้แล้วพอรำพาก็ยังไม่เคยลืมเขาเพราะเขาเองก็แทบไม่ได้นึกถึงเธอเลยด้วยซ้ำ จะไปรับแฟนไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเขาก็รอนานหรอก หญิงสาวบอกแล้วกดกระจกให้เลื่อนขึ้นแต่ปานธรสอดมือกันเอาไว้ พิษยังรักเราอยู่ใช่ไหม ยังไม่เคยลืมเราใช่ไหม หญิงสาวตาวาวับ ความโกรธแล่นขึ้นมาเป็นริ้วๆ เพราะคำถามแทงใจดำจากอดีตคนรัก แล้วกดกระจกเลื่อนขึ้นมาจนหนีบมือทำให้เขาต้องชักมือกลับ แล้วพรลำพาก็ออกรถเลี้ยวไปทันที คราวนี้น้ำตาที่เก็บกักเอาไว้ร่วงพลูราวทำนบพัง ทั้งเจ็บใจ เสียใจกับเหตุการณ์ในอดีต เรื่องมันผ่านมานานหลายปีแล้วก็จริง แต่เธอยังนึกถึงเขาอยู่เสมอ ทำงานหนักแทบหาเวลาพักไม่ได้ ก็เพราะอยากลืมเขาออกไปจากใจ มันช่วยได้มากทีเดียว หากน้ำเพชรจะไม่มาทำงานที่นี่ และทำให้เธอได้พบกับเขาอีก แผลที่แม้จะไม่แห้งดี แต่ความเจ็บปวดก็บรรเทาเบาบางลงไปมากแล้ว ทว่าคราวนี้กลับถูกกรีดซ้ำให้แผลเวอะหวะขึ้นไปอีก พอรำพาปลายมือเช็ดน้ำตา จอดรถกับข้างทางเพื่อถอดแว่นมาเช็ดแล้วตั้งสติ หลังปัดเรื่องอดีตคนรักออกไปจึงนึกถึงโทรศัพท์ตัวเองขึ้นมาได้ โจรมันตั้งใจจะขโมยของเธอ หรือเธอบังเอิญผ่านเข้ามาเป็นเหยื่อของมันกันแน่ แต่หากเป็นอย่างหลังทำไมมันไม่กระชากกระเป๋าเธอซึ่งดูจะง่ายกว่า ในโทรศัพท์มือถือของเธอ หญิงสาวเบิกตากว้าง เมื่อจำได้ว่าใครที่จะได้ประโยชน์ที่สุด หากโทรศัพท์ของเธอหาย ผู้ชนะเชื่อว่าในโทรศัพท์ของเธอมีรูปของเขากับบริน ถึงได้จ้างคนมาขโมยโทรศัพท์เธอไป เมื่อกลางวันเขาแกล้งรับปากเธอเพื่อให้เธอตายใจ ก่อนตลบหลังด้วยวิธีการสกปรก บ้าฉิบ พรรำพาสบถด้วยความหงุดหงิด ความสบายใจที่มีมาก่อนหน้าบินหาย แบบนี้ก็แสดงว่าเธอไม่มีอะไรมาต่อรองกับภูชนะแล้ว ตอนแรกกะว่าจะใช้เวลาก่อนวันเสาร์ใช้ความรู้ที่เริ่มเรียนขึ้นมานิดหน่อยตัดแต่งรูปตอนที่เขากับบลินลงจากรถ ให้ดูเหมือนกำลังจูบกันเอามาให้เขาดูผ่านๆแต่นี่เขาก็คงรู้แล้วว่าเธอไม่มีรูปนั้นอยู่ในมือ3 วัน มีเวลาอีกแค่3 วันที่เธอจะหารูปใหม่ของเขากับอรินมาต่อรอง ได้ยินว่าสองคนนั้นนัดกันไปเจอกัน แต่ก็ไม่รู้ว่านัดที่ไหน ไวเท่าความคิด พอรำพาเปิดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กขึ้นมาเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วค้นหาที่อยู่ของอริน รู้แต่ว่านักแสดงสาวมีคอนโดมิเนียมส่วนตัวอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน พรุ่งนี้คงต้องเล่นบทนักสืบสะกดรอยตามภูชนะ ไม่ว่าเขาจะไปไหนกับใครก็ขอเก็บหลักฐานเอาไว้ก่อน หลังหมดหนทางแล้วในคืนนี้ พรำพาจึงขับรถกลับบ้านด้วยอาการเซ็งๆ มาถึงก็เห็นว่ารถของสมาชิกในบ้านจอดกันอยู่ครบแล้ว หญิงสาวหอบงานเข้ามาในบ้านด้วย สีหน้าสังกะตายทำให้ลันนาที่กำลังจัดโต๊ะอาหารอยู่ขมวดคิ้ว เห็นสาวรุ่นน้องเดินไปทิ้งตัวลงบนโซฟา ในสภาพหมดแรงจึงรีบรินน้ำส้มคั้นแล้วส่งมาให้ ท่าทางเหนื่อยๆงานยุ่งเหรอ ไม่เชิงหรอกแต่พีทโดนปล้น โดนปล้น และนาอุทานเสียงหลงแล้วรีบสำรวจเนื้อตัวของเพื่อนสาวรุ่นน้องและเสียงนั้นก็ดังมากพอจะทำให้นนทลีกับณัชชาที่ช่วยกันจัดผักในครัวต้องวิ่งหน้าตาตื่นออกมา ใครโดนปล้น ก็พีทสิคะเป็นอะไรมากหรือเปล่าก็ไม่รู้พวกมันคงไม่ และนาร้อนใจเพราะท่าทางของพรพาดูแปลกๆชวนให้คิดไปไกลนนทลีกับณัชชาหน้าเสียโดยเฉพาะเมื่อเห็นรุ่นน้องสาวถอดแว่นออกมาเผยดวงตาบวมช้ำที่ดูออกว่าผ่านการร้องไห้มา พีทนนทลีครางแล้วขยับมานั่งชิดกุมมือให้กำลังใจณัชชาเองก็กลืนน้ำลายแทบไม่ลงคอกุมมืออีกข้างของพรพามาแล้วปลอบใจ ไม่เป็นไรนะหนูพีทอย่าไปคิดอะไรมากถึงมันจะเรียกร้องกลับคืนมาไม่ได้แต่พี่ก็ไม่อยากให้หนูพีทคิดมากพักผ่อนให้มากๆแล้วพรุ่งนี้พี่จะลางานพาหนูพีทไปหาหมอนะ หาหมอ เจ้าของเรื่องทำหน้างงหนัก ใช่จ้ะต้องไปหาหมอเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้บ้านั้นมีโรคอะไรหรือเปล่าพี่ไม่ได้พูดให้หนูพีทกลัวนะแต่เราต้องเตรียมพร้อมรับมือกับมันและควรจะไปแจ้งความด้วยนะ นาชาพูดไม่ทันจบเจ้าของเรื่องก็โบกมือห้ามแล้วส่ายหน้าพลางปฏิเสธ เดี๋ยวนะ พีทว่าทุกคนเข้าใจผิดไปใหญ่แล้วพีทแค่ถูกกระชากกระเป๋าไม่ต้องไปหาหมอค่ะ พอได้ยินอย่างนั้นสามสาวก็ถอนหายใจยาวออกมาพร้อมกันมนชยาที่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำเพราะได้ยินเสียงเอะอะก็หวิดตกบันไดดีที่ควานหาหลักยึดไว้ได้ ได้ยินแว่วๆว่าใครเป็นอะไรแพรกำลังสระผมอยู่ เจ้าตัวหยัดกายลุกผมเผ้ายังเปียกน้ำพรภาเกรงว่าใครต่อใครจะเข้าใจผิดไปใหญ่โตและพลอยเป็นห่วงจึงได้รีบอธิบาย ระหว่างทางกลับบ้านพีทถูกกระชากโทรศัพท์อะค่ะและพีทก็รู้ตัวคนทำด้วย เอ้า อย่างนี้ก็ต้องรีบไปแจ้งความเลย ลันนาว่าแต่เจ้าของเรื่องส่ายหน้า ไม่มีใครเชื่อพีทหรอกค่ะระดับนายภูชนะอิสรางรัตน์น่ะเหรอจะมาขโมยโทรศัพท์พีทเครื่องละไม่กี่หมื่นมีแต่พีทเองนั่นแหละจะโดนจับซะเอง หญิงสาวทำหน้ายุ่งเจ็บใจที่ทำอะไรเขาไม่ได้ พีทนนทลีตาโตกับคำกล่าวหาของพรภา เขาจะทำอย่างนั้นทำไม ก็มันมีเหตุนะสิคะ พรภาเข็นเคียวแล้วเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบให้ทุกคนฟังก่อนจะสรุปด้วยข้อหาที่ยัดให้ผู้ชนะเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่เขาแล้วจะเป็นใครเพราะคนที่อยากได้รูปถ่ายในโทรศัพท์ก็มีแต่เขานั่นแหละ เฮ้ยจะไปโกรธเขาก็ไม่ถูกนะ เมื่อเห็นว่าเรื่องราวไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิดเอาไว้ณัชชาจึงถอนหายใจออกมายาวๆเกลือจิ้มเกลือหนูพีทไปหลอกเขาก่อนเขาก็ตลบหลังคืน นี่พี่น้ำเข้าข้างเขาล่ะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นจ้ะแหมพี่จะไปเข้าข้างคนอื่นแทนน้องตัวเองได้ยังไงเพียงแต่จะปลอบใจเท่านั้นว่าต่างคนต่างก็ใช้เล่ห์กลใส่กันใครเล่ห์มากกว่าก็ชนะ พีทไม่ยอมแพ้หรอกค่ะยังไงก็ต้องหาภาพหลุดของนายภูชนะให้เจอก่อนวันเสาร์ไม่อย่างนั้นพีทต้องแพ้ยายน้ำเพชรแน่ จะทำยังไงล่ะแบบนี้พีทไม่ต้องประกบนายภูชนะทุกฝีก้าวหรอ คงต้องอย่างนั้นละค่ะเย็นนี้ในนั่นนัดกับอลินเอาไว้เสียแต่ว่าไม่รู้ว่านัดกันที่ไหนรู้แบบนี้สะกดรอยตามแต่แรกก็ดีหรอกเห็นว่าตกลงนัดหมายกันดิบดีแล้วพีทก็เลยชะล่าใจ หญิงสาวร้อนอกร้อนใจเวลาที่ผ่านไปแต่ละนาทีก็หมายถึงความพ่ายแพ้กำลังเดินทางมาหาเธอจะต้องหาทางผลักมันออกไปให้ไกลที่สุด ไม่เคยเห็นอลินมีข่าวกับผู้ชายคนไหนนะเพิ่งเข้าวงการมาเล่นละครไม่กี่เรื่องคงไม่ยอมตกเป็นข่าวง่ายๆหรอก ลันนาออกความคิดเห็นแต่มนชยาแย้ง ไม่แน่หรอกนะพี่ว่าคุณภูชนะดังไม่แพ้อลินการมีข่าวกับเขาไม่ใช่เรื่องเสียหายตรงข้ามจะทำให้อลินดังมากกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ถ้าถึงขั้นจูบกันกลางแจ้งแบบนั้นแสดงว่าสองคนนั้นสนิทสนมกันมากแล้วก็ต้องเคยไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างล่ะเพียงแต่ไม่มีใครเห็นเท่านั้น พรำพาพึมพำแล้วทวนกับตัวเองอีกครั้ง ไม่มีใครเห็นเคยไปแต่ไม่มีคนเห็นเอ๊ะ ที่ไหน ที่ที่ลับตาคนไง ลันนาโพร่งขึ้นทำให้พรำพาตาโตดีดนิ้วเปาะ ใช่ละที่ลับตาคนก็ต้องเป็นโรงแรมบ้านคอนโดที่ไหนก็ได้ที่มีแค่เขากับอลิน พรำพาดีใจแสงสว่างวาบในหัว แต่แล้วเพียงนาทีถัดมาแสงนั้นก็ริบหรี่จวนดับและบอกเสียงอ่อย มันกว้างเกินไปเขาจะไปโรงแรมไหนกันก็ไม่รู้ อลินคงไม่กล้าไปโรงแรมหรอกนะเพราะพนักงานใช่ว่าจะไว้ใจได้กันทุกคนน่าจะเป็นที่ส่วนตัวของเขามากกว่า ลันนาออกความเห็นแล้วนึกได้ จริงด้วยอาทิตย์ที่แล้วแพรไปหาเพื่อนที่คอนโดแถวลาดพร้าวเห็นอลินด้วยแพรยังเกือบจะเข้าไปขอถ่ายรูปแต่อลินเข้าลิฟต์ไปก่อนบางทีเขาอาจจะพักคอนโดนั่นก็ได้ ประโยคนี้ของมนชยาช่วยเธอไว้ได้มากพอที่พรำพาจะโผล่เข้ากอดมนชยาด้วยความดีใจถามทางไปคอนโดมิเนียมนั้นจนจำขึ้นใจแล้วคว้ากระเป๋าสะพายมาคล้องไหล่ ไปแล้วค่ะเอาจะไปไหน ลันดาเลิกคิ้วคนอื่นๆก็มองเธอด้วยสายตาเดียวกัน ก็ไปตามเป็นเหลือบไรของนายภูชนะกับแฟนสาวดาราดังยังไงล่ะคะ ถ้าสองคนนั้นสวีทหวานกันที่คอนโดของอลันจริงแล้วก็พีทต้องได้ภาพเด็ดๆมาสักภาพเลยนะ หญิงสาวให้กำลังใจตัวเองเสร็จก็เดินลิ้วออกไปกระโปรงยาวรุ่มร่ามไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยสักนิดสี่สาวได้แต่มองตากันยังไงก็ภาวนาขอให้พรำพาทำสำเร็จหน้าอมทุกข์ที่เห็นจนชินตามมาหลายวันจะได้เปลี่ยนมาเป็นยิ้มแย้มมีเวลาเมาเรื่องนั้นเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องซีรีส์เกาหลีซึ้งๆกับพวกเธอสักที น้ำเพรรีเปิดโทรศัพท์มือถือของพรำพาขึ้นมาดูด้วยความดีใจ แต่ก็ไม่พบรูปอะไรนอกจากรูปของพรำพาถ่ายเล่นกับสายทานไม่กี่รูปเท่านั้น ไม่เห็นจะมีอะไร หาอะไรพี่ โทรศัพท์รุ่นนี้มันตกรุ่นไปแล้วทำไมจะต้องให้ผมไปเสี่ยงขนาดนั้นด้วย เกิดนางนั่นมันแจ้งความขึ้นมาก็จบเห่กันพอดี ไม่เห็นมีภาพคุณภูเลยสักอัน น้ำเพชรหน้ายุ่ง ลองเปิดดูทุกอัลบั้มก็ไม่เห็น นอกจากภาพชายหญิงคู่หนึ่งที่กำลังลงจากรถแล้วเห็นไกลๆแค่ด้านหลังเท่านั้น และภาพที่ดูจะชัดสุดก็ตอนที่สองคนนั้นหันหน้าเข้าหากัน แต่แผ่นหลังของชายคนนั้นบังหน้าผู้หญิงคนนั้นจนเห็นเพียงซี่แก้ม ทว่ารูปร่างของผู้ชายคนนั้นและเสื้อเชิ้ตที่สวมอยู่ ก็เหมือนกับเสื้อเชิ้ตที่เธอเห็นภูชนะใส่เมื่อวาน แค่รูปนี้น่ะเหรอ ที่ทำให้คุณภูต้องรับปากให้สัมภาษณ์กับนางพีท หาเจอหรือยังพี่เพชร ถ้าเจอแล้วก็จ่ายค่าจ้างผมมาดีๆ อย่าทวงนักได้ไหม เอาไป น้ำเพชรควักเงินออกมาจากกระเป๋าส่งให้ ที่เหลือไว้งานฉันสำเร็จ แล้วฉันจะให้ อะไรกันพี่แบบนี้มันโกงกันนี่ เจ้าไม่เอา ทำท่าจะหยิบเงินคืน คงคาจึงคว้ามือหมับเข้าไว้ คราวหน้าห้ามเบี้ยวนะ แล้วฉันจะมาเอา บอกเสร็จโจรจำเป็นจึงเดินผิวปากออกไป น้ำเพชรย่นจมูกตามหลัง แล้วหมุนตัวจะกลับขึ้นห้อง ตกใจจนเกือบร้องออกมาเมื่อชนเข้ากับร่างสูงของปานธร เมื่อเห็นว่าเป็นใครแล้วสีหน้าจึงดีขึ้น โถพี่ธรตกใจหมดเลย คุยกับใครพี่เห็นหลังไวๆบอกพี่มาเดี๋ยวนี้นะ ปานธรมองคนรักอย่างไม่ไว้ใจ น้ำเพชรเป็นคนสวย มีคนมาชอบหลายคน และเจ้าตัวก็ดูจะพออกพอใจในเสน่ห์ล้นหลามของตัวเอง และไม่คิดจะเก็บเสน่ห์นั้นให้มิดชิด ทั้งที่เธอมีเขาอยู่แล้วทั้งคน นี่พี่ธรคิดอะไรอยู่คะ คิดว่าเพชรจะทำอะไร หญิงสาวหัวเราะขึ้นกับท่าทางฮึดฮัดโมโหของปานธรที่มันทำให้เธอสนุกทุกครั้ง ยามเมื่อเห็นผู้ชายแย่งชิงตัวเอง อย่าเปลี่ยนเรื่องพี่ถามว่าเมื่อกี้คุยกับใคร คงคาค่ะ คงคาคนเดียวกับที่เป็นน้องชายแท้ๆของเพชร พอใจหรือยัง หญิงสาวจิ้มนิ้วยาวๆไปบนหน้าอกเขา แต่เขายังกังขา แล้วทำไมต้องแอบ ไม่ได้แอบค่ะ แต่คงคาเขาไม่อยากกวนพี่ธรก็เลยขอให้เพชรออกมาคุยกันข้างล่าง แล้วธุระของคงคาก็ไม่ได้สำคัญอะไร มันก็แค่มายืมเงินอย่างเคยเท่านั้นแหละ ยังไงก็รีบกลับขึ้นไปนอนเถอะพี่ง่วงละ ปานธรแตะแขนน้ำเพชรให้เข้าไปข้างในด้วยกัน เพราะมีภาพของพรภาตอนมีน้ำตาคลอเบ้ามาหลอกหลอนทำให้เขาทำงานไม่รู้เรื่อง มองหาน้ำเพชรก็ไม่เจอว่าอยู่ในห้อง มองออกจากหน้าต่างลงมาจึงเห็นว่าเธอยืนคุยกับใครที่ลานจอดรถเลยรีบลงมา น้ำเพชรเดินตามหลังชายคนรักเข้าไปข้างใน ในใจกำลังครุ่นคิดว่าภาพถ่ายไกลๆรูปนั้นของภูชนะ มันสำคัญถึงขนาดที่พรำพาจะใช้เป็นเครื่องมือต่อรองกับเขาได้เลยเหรอ ช่างเถอะ จะอะไรก็ช่าง ในเมื่อเธอทำงานให้เขาสำเร็จแล้ว เขาก็ต้องยอมให้เธอเป็นคนสัมภาษณ์เขาแทนพรรพาในเช้าวันเสาร์นี้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าระหว่างพีทกับเพชรใครจะเป็นคนชนะ ใครจะเป็นคนได้สัมภาษณ์ผู้ชนะไป คลิปนี้ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ